พื้นที่ที่ผมยืนอยู่นี่เนาะก็เป็นพื้นที่ของหมู่เก้าตำบลห้วยแล้งนะครับ เมื่อก่อน จะเป็นพื้นที่ปลูกยางของลุงสวงทองคำนะครับ ก็เป็นพื้นที่ที่ที่สำนักงานเกษตรอำเภอเนี่ยมา ทำโครงการ Zoning by Agrimap นะครับ ก็เราประสานงานบูรณาการร่วมกับการยางแห่งประเทศไทยจังหวัดตราดนะครับ ก็ได้ส่งเสริมเกษตรกรที่ไปขอทุนจากการยางนะครับ ว่าปรับเปลี่ยนจาก ยางพารามาเป็น พืชสวนผสมผสานนะครับ ก็อย่างตัวอย่างของลุงสวงในแปลงนี้นะครับของเดิมเป็นยางนะครับ ก็ลุงได้ขอ ขอทุนปรับเปลี่ยนมาเป็น ทุเรียนนะครับ ซึ่งซึ่งในโครงการ Zoning นะครับ ทางสำนักงานเกษตรอำเภอเนี่ยก็ได้สนับสนุน พืชที่จะทำให้ลุงเนี่ยสามารถ มีรายได้ในช่วงระหว่างรอทุเรียนให้ผลผลิต อย่างเช่นกล้วยนะครับ อย่างเช่นต้นหมากนะครับ เป็นลักษณะของการปลูกผสมผสานนะครับ เพื่อให้ลุงเนี่ย มีรายได้ในระหว่างที่ทุเรียนยังไม่ได้ให้ผลผลิตนะครับ
หันมาปลูกอีทุเรียนก็เพราะว่า ก่อนนี้ปลูกยางเยอะอะเนาะปลูกยางเยอะแต่นี่ยางมันก็ราคาถูก พอ พอเราหยุดตัดมันก็ มันก็หมดตังค์แล้วแล้วก็ตัดแต่เฉพาะแค่สองสามเดือนนั่นน่ะ เลยทีนี้ก็เลยหันมาปลูกทุเรียน เพื่อเพราะว่าทุเรียนก็ราคา มันก็ดีอยู่อะเนาะ ก็เลยลองมาปลูกทุเรียนดู ปลูกยาง กลายมาเป็นทุเรียน เพราะว่าทุเรียนมันก็คงราคาเห็นท้องตลาดมันก็จะดีอะเนาะก็เลยหันมาปลูกทุเรียน พื้นที่ก็เหมาะก็ ทุเรียนเพราะว่ามันเป็นที่เนินลาบๆแล้วก็เป็นที่ลูกรังอะไรเงี้ย แล้วน้ำก็ดี น้ำก็อยู่ติดท้ายไหลพอดีก็เลยลองปลูกดูก็คง คงจะได้ผลอ่ะนะเออคิดถูกแล้วล่ะ ทำมาแล้วต้องถูกเนี่ย
ครับก็อันนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นแรกนะครับที่ที่ลุงได้ ขอทุนแล้วก็ปรับเปลี่ยนจากยางพาราเป็นทุเรียนนะครับ อันนี้ก็ให้ผลผลิตได้ ปีปีนี้เป็นปีที่สองนะครับ ซึ่งได้สอบถามลุงนะครับ ลุงก็บอกว่าจากเดิมเนาะยางพาราเนี่ยมัน จะมีรายได้ที่ ได้ไม่ไม่ไม่เยอะนะครับไม่ไม่เพียงพอเนาะแล้วก็ใช้พอหยุดตัดพอหยุดกรีดยางก็จะไม่มีรายได้นะครับอพอลุงเปลี่ยนมาเป็นทุเรียนนะครับลุงก็จะมีมีมีเงินที่เป็นก้อนเนาะสามารถบริหารจัดการได้ ค่าใช้จ่ายในครัวเรือนได้ทั้งทั้งปีนะครับอันนี้ก็จะเป็น ผลผลสำเร็จหรือผล ที่ลุงได้รับจากการปรับเปลี่ยนพื้นที่นะครับจากปลูกพืชยางพารามาเป็นทุเรียนนะครับ